โอ้เขาเยอะอยู่ครับหลังนี่ นี่ครับเต็มเลย นี่ครับ เต็มเลยครับ ตัวงามๆเลย ไหนล่ะ นี่ครับดูดู ดูความ ดูดู ปลาจองหองเทดู งูครับงู นะ โอ้ปลาบูอีกแหละ ปลาบูปลาบู นี่ก็มีมีอยู่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องลุงป้านาทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะพามา เอ่อยามมุงดักกุ้งครับ น้ำห้วยมันเริ่มแห้งครับนะ หมายเดิมครับจากที่ว่า เคยมาดักกุ้งบ่อยๆครับไม่รู้จะมีตัวไหม เพราะว่าน้ำมันเชิงจะขุ่นๆเลยครับ ใส่แบบซิปหลังครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับ โอ้ลืมเอาขากล่องมาครับ สั่นๆหน่อยแล้วครับ โอ้ปลาบูอีกแหละ ปลาบูปลาบู นี่ก็มีมีอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไรครับ ปลาบูมาอีกแล้ว <laughs> ไปรุ่นต่อครับ รุ่นหลังนี่ครับ มีไหม มีอยู่ครับแต่ไม่มาก มีกี่ตัวดอก มา ดูหลังที่สามครับ หลังที่สาม โอ้ นั่นแน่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  เอาอีกเลย ไหนล่ะ นี่ครับดูดู ดูความ ดูดู ปลาจองหองเทดู งูครับงู นะนะนะ โอ้ ฮึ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  ไป แล้วเก็บกันครับ เอาออกไงเนอทีนี้ มาลุ้นหลังที่สี่ครับ หลังที่สามเมื่อกี้นี่กว่าจะเอางูออกได้ครับโอ้นานเลย โอ้ปลาบูอีกเลยครับ ปลาบูอีกแล้วโอ้กุ้งเขาเยอะอยู่ครับหลังนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย ไปลุ้นต่อครับ ปลาบูตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มา ลุ้นหลังนี่ครับ โอ้เขาเยอะอยู่ครับหลังนี้ นี่ครับเต็มเลย นี่ครับ เต็มเลยครับ ตัวงามๆเลย โอ้กุ้งตัวใหญ่ดีครับ เพราะว่ารู้สึกว่ายังจะไม่มีใครมาใส่ครับช่วงนี้ นี่ครับ ตัวงามๆเลยครับใหญ่ๆเลยกุ้ง มา มาลุ้นหลังที่หกครับ โอ้ โอ้ขาหลุด แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ อ่ะนี่ครับ หลังที่หกมีเขาอยู่ครับนะ พอได้อยู่ครับ ไป รุ่นต่อครับ มารุ่นหลังนี้ครับ ฮึบ โอ้ กุ้งงามๆเลยครับ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ ฮะ หลังที่เจ็ดครับ ไป มาลุ้นต่อครับ มา เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่แปดครับ หลังที่แปด หลังเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าจะมีคนยกครับ มีคนยกแล้วก็ลอยเทกุ้งไปครับ เพราะว่า มี อ่ารอย อะไร รอยบอลที่ว่าเทกุ้งออกครับ รอยเปิดครับพอผมก็มัดเอาไว้ครับนี่ หลังนี้เขาพอได้ครับ นี่กุ้งตัวงามๆเลยครับนี่ เอา หลังที่แปดพอได้ครับ เหลือสองหลังสุดท้ายครับนี่หลังนี่ หลังนู่น น้ำเชิงจะลึกหน่อยละครับ มัดเอาก็ลักยงยงเอาครับนี่ มาลุ้นที่ มีตัวเข่าไหม ถ่วมเลยครับถ้าลองไม่โยงไว้ โอ้เข่าหลายอยู่ครับโอ้ โอ้หลายครับเข่าหลายอยู่ครับนะ ฮึบ นี่ครับโอ้ หลายครับเข่าเยอะอยู่นะ ครับ เอา คือคือครับ ตัวงามๆเลยครับกุ้ง ไปไปดูหลังสุดท้ายครับ มาดูหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายว่าไง เขาไหมเขาไหม โอ้ เขาอยู่ครับ ตัวงามๆเลยครับกุ้ง ตัวงามๆเลย ไป เราจะไปสรุปผลงานครับ ว่าพอได้ก่อยไหม ครับ มาเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับ มุงดักกุ้งสิบหลังครับ โอ้ เขาดีอยู่ครับ ครับ ตัวงามๆเลยครับกุ้ง ปลาบูนี่ได้จะปล่อยครับเนี่ยได้สองตัว ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ ไหนไหนตัวหนึ่งนี่ครับ ปลาบูได้สองตัวครับนี่ เรียบปล่อยครับนี่ กุ้งก็ตัวงามๆเลยครับกุ้ง ครับใสๆงามๆเลยครับ พอได้ก่อยอยู่ครับเช้านี้ ก็ไม่รู้จะหาอะไรครับพี่น้องเลย ไปหาหนูก็ ไม่มีหนูมากินเขาเลยครับไปใส่กับไว้เนาะ เพราะว่ารอยมันก็รอยเชิงจะเก่าๆลา แล้วก็หนูมันโอ้ถ้าอยู่รอดมาถึงทุกวันนี่ก็ฉลาดครับหนู ไม่รู้จะหาอะไรจริงๆครับ ก็ว่าจะหาดักหนูพอได้คลิปให้พี่น้องได้รับชม <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ตัวครับก็เลยไม่ได้ลง พอดีน้ำแห้งก็เลยเอ้ามาหาดัก กุ้งนี่แหละ พอได้ก้อยครับนี่ เยอะอยู่ครับ ตัวงามๆเลย แล้วก็วันนี้ก็จะ หาดักปลาไหลครับถ้าจะ มีแต่มีตัวยังไงก็จะถ่ายให้ดูครับทำไมมีตัวก็ไม่ได้ถ่ายคือเก่าเลยครับไม่เอาลงคือเก่าถ่ายแต่ไม่เอาลงครับ เนาะ เอา เมื่อวานเนี่ยเขาก็อ่อยตามนี่เลยครับ ตามห่วย ก็มาใส่เออมุงดักกุ้งเห็นเขาอ่อยครับไม่รู้เขาได้ไหม อ่ะ คลิปนี้ก็ เราจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับนี่พอได้ก้อยอยู่พอได้ทอด นะครับ มุงซิบหลัง แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับหาอยู่หากินทางไหนเราจะถ่ายดูใหม่ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนุ่มบันดอนนครกุดบวยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ดีมาก